มันเป็นเสมือนส่องแสงสว่าง
เออ
ให้ชาวโลกได้รู้
อืม
ว่าเราทำอะไรเราคิดยังไงเราทำอย่างไรที่นั้นมันวุ่นวายที่นั้นมันไม่วุ่นวายที่นี้มันดีที่นี่ไม่ดีคือเป็นการส่องกระจกให้คนทั้งโลกเขารู้ นักข่าวก็เหมือนกัน ถ้าหากไม่มีนักข่าว ไม่มี YouTube ไม่มีโทรศัพท์ มันก็เหมือนปิดหูปิดตาสิ
อืม
ใช่ไหม นั่นแหละ
อืม
เขาสร้างมาก็เพราะความเจริญรุ่งเรือง ให้คนได้ดูคนทั้งโลก อยากดูอะไรคนทั้งโลกดูได้หมดทุกประเทศ ใช่ไหม นั่นแหละ เราจะไป ไล่เขาออกไล่ตรงนั้นออกไม่พอใจใครก็ไปว่าเขา มันไม่ถูกต้อง
อืม ครับ
อืม
อันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของเขานะครับ
ใช่ ก็คนแล้วแต่คนจะคิดนะ คือเขาก็ยังไม่ได้ไล่ใครนะ
อืม
ยังไม่ได้ไปชี้หน้า เออเธอหนีนะ อย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม
อืม
เขาก็ยังนะแค่
อืม
ข่าวเฉยๆนะ
จ้า
ก็คือข่าว
ถ้าเขาไล่จริงๆก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมนะครับ
จ้า จ้า
ใช่
ไม่จะมาไล่ก็ต้องประชามติประชาคมให้นายอำเภอเขามาตัดสินอีกทีเหมือนครั้งที่แล้วเหมือนกันเนาะ
โอ้ ย มันประชามติมาแล้วจะเอาอะไรอีก
เออ ครับ
อืม
ก็ผ่านไปแล้วนี่
ครับ
จ้า
ก็มันผ่านไปแล้วนี่
จ้า
ก็มันผ่านประชามติแล้ว
จ้า
แล้วจะมีอะไรอีกต่อไป
จ้า
ไม่ได้หรอก
จ้า
ไม่ คือมันผ่านแล้วก็ผ่านไป
จ้า
งั้นก็ไปรื้อค้นรื้อค้น เมื่อไหร่มันจะจบสักที
อืม
โอ
เนาะ
้
เออ
ถูกต้อง
แล้วก็
ใช่ไหม
ตา
คอยดูก่อนเนาะเขาไล่ซะก่อนถึงพูด
ใช่ ใช่
จ้าจ้าถูก
อันนี้ก็ เราอย่าเพิ่งเป็นกระต่ายตื่นตูม
อืมเนาะตา
เออ อย่าเพิ่งเป็นกระต่ายตื่นตูม
จ้าจ้า
ให้เราไปกบไว้ก่อน
เรา ใช่ ให้เขามาว่าเราก่อนมายืนด่าว่าเราก่อนหนีนะเธอ คุณไม่ต้องอยู่นะ
อืม
แล้วเราค่อยว่าเขา
อืมจ้า
ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เขายังไม่ว่าเลย
แล้ว
เขาเพียงแต่ อยากให้คนเข้ามาดู เอ๊ะ จะไล่ จะดูช่องนั้นช่องนี้นะ เออเขาวุ่นวายนะ เออ เดี๋ยวจะมาล่าลายเซ็นนะ เอาทั้งตำบล เอาทั้งอำเภอ
เขาหิว
อืม
เออปล่อยเขาว่าไปสิ
แสง เขาหิวแสงเขาหิวแสง เขาหิวแสง
แต่หิวแสงไม่หิวแสงก็ไม่ว่ากันนะตรงนี้นะ
อืม
เออไม่ว่ากัน ปล่อยเขาคนไป คือทุกคนมีสิทธิ์นะ
นี่
มีสิทธิ์ มันเป็นประชาธิปไตย คนไทยจะอยู่ไหนก็อยู่ได้ในแผ่นดินไทย ใช่ไหม เออ ว่าแต่ ไม่ผิดระเบียบกฎหมายของบ้านเมือง อยู่ได้
ว่าแต่เขาอัน
อันนี้เป็นความรู้สึกของตาความคิดของตา
อ๋อ
ตาพูดออกมา
ใช่
ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ
อ้าวจบให้เลยพร้อมนะ
ไม่จบของตานะ
โอ้จองตา
อ๋อจบของตานะ
ตาก็
ไม่ได้จบให้คนอื่นนะ
เออ
ไม่
จบของตาก่อน
ตา
นะมีการจบคลิปด้วยนะคะตาชาญ
ลง จบคลิปตาคนเดียวนะ
นะ
แต่ของหนูก็ปล่อยไปเลยหนูถ่ายก็ถ่ายไปเลย
ตานะ ค่ะหนูไลฟ์สดอยู่นะหนูไลฟ์สดอยู่
หนูโอ้หนูไลฟ์สด
ก็ขอบคุณน้าแต่เนาะแล้วก็ขอบคุณตาชาญด้วยนะครับที่แสดงความเห็นเนาะ
โอ้ ยังไม่รู้ว่าน้าแต่พูดอะไรนะ
ได้ดู
คือพวกเราเนี่ยอยู่ที่นี่ก็อย่างที่บอกเราทำมาหากินนะทำมาทำยูทูบอะเลี้ยงครอบครัวนะครับ
ใช่ แม้แต่นักข่าวก็ยังทำ
ก็
YouTube เลย
เลี้ยงครอบครัวเลี้ยง
นักข่าวเขาก็ทำ YouTube ทำเพราะอะไร
ทำมาหาชีพแบบสมาชีพนะ
ทำเพื่อ จุนเจือครอบครัว
อะไรที่ไปเบียดเบียนคนอื่นเราไม่อยู่แล้วนะเราได้สิทธิ์ตรงนี้เราก็อยู่ตรงนี้นะครับ
นั่นแหละ
ในบ้านลุงพลนะบ้านลุงพลนะ
ก็ถ่ายตรงนี้ เวลาตามาอยากถ่ายตาตาก็ให้ถ่าย
ครับผม
ตาก็ไม่ ถ่ายตาตาเดือดร้อนไหมตาไม่เดือดร้อนก็แล้วไป มันเป็นอย่างนี้
ตายิ่งจะดังขึ้น
มา
นะ
เดี๋ยววันไหนตาไปทำนาหนูตามตาไปนะไปทำนา
ตามไปเลยไปช่วยตายิ่งดีเดี๋ยวต้มไก่ให้กินเลย
เนี่ย
ได้
เอ
เป็นไง
อ
รับปากนะรับทราบ
ไม่เป็นไร
เสียไก่แล้วคราวนี้นะครับ
นะ เสียไก่แล้วนะตาต้มไก่
ตา เต็มทุ่งนาแน่
ไม่เป็นไร ปลาก็เยอะไก่ก็เยอะ
ไก่ก็เยอะนะ
ครับผมขอบคุณตาชาญมากๆครับผม
ก็นี่นะครับคุณตาชาญก็ได้ออกมาพูดนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการ
ตาชาญครับ ก็ไม่กินข้าว
จะรวมตัวขับไล่ยูทูบเบอร์นะครับ
ตาชาญก็ได้เล่าให้เราฟังแล้วเนาะ
ก็ได้แสดงความคิดเห็นในความคิดของคุณตาชาญนะจะมาไล่ได้ยังไงนะครับ
ก็มี ช่องนาเตนะที่ เป็นกลางนะครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่เขาไม่เอามาเล่นโคลนเล่นขี้ตมกับกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ
มันมีสายเงินดูเมียก็จะสร้างให้แล้วก็ตก
เราดูนะครับ
เลือกแล้วมีคลิปเดียว
ประเด็นนะครับ
นี่ คลิปนี่ ไอ้คลิปนี้คลิปเดียวที่นี่เขาไม่ได้เลือกให้เขาก็ติ๊กให้แล้ว
อืมคลิปต่อไปนี่ล่ะ
คลิปต่อไปใครคนไม่ให้เลยเขาก็นั่นแหละค่ะ
เลือกแล้ว
กลับแล้วนะครับ
เลือกหมดแล้ว
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณตาชาญนะครับที่มาพูดให้เราเพราะว่าแกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเนาะ อีกคนนึงนะครับ
เราก็เคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อนเด้ผู้ใหญ่ชาญ
2 ปีแล้วแกเป็นผู้ใหญ่มาก่อนแกเลยรู้ แต่แกก็ให้ความคิดนะ
ลงเลยไหนก็จะอยู่ห้องแปดเลย
แกให้ความคิดแกให้ไอ เป็นกลางให้กับพวกยูทูบเบอร์ถามความรู้สึกของแกนะคะความรู้สึกของแก ว่าแกรู้สึกยังไงนะคะ ที่มีการเล่าเรื่องถึงยูทูบเบอร์นะคะแต่แกก็พูดออกมาแล้วนะคะ ว่าใครยังไม่ได้ไล่ใครยูทูบเบอร์ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้อง ตกอกตกใจอะไรไปเพราะ ยังไม่มีใครไล่ใครเขายังไม่ได้ออกชื่อใครนะคะ นี่นะคะ ตาชาญก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกแดดมากเลยนะคะ แดดมากๆเลยค่ะท้องฟ้าโล่งเห็ดก็ออกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเห็ดละโงกออกไปแล้วนะคะเขากำลังไปหาเห็ดละโงกเห็ดละโงกก็ออก เยอะเลยนี่นะคะ ตอนนี้ก็ตาชาญก็มาพูด ให้เหล่ายูทูบเบอร์ฟังว่า เรื่องที่เขาไล่ยูทูบเบอร์ หรือยังไงนั้นเขายังไม่ออกข่าวเขายังไม่ออกชื่อเลยใช่ค่ะ จ้ะ จ้า งั้น เราก็มาเดินดูรอบๆกันต่อนะคะ ที่หลังจากที่ได้รู้ ได้ความรู้จากตาชาญนะคะ ตาชาญแกเป็นผู้ใหญ่เก่าตั้งแต่กี้แต่ก่อนนะคะ นี่นะคะงั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ซื้อเลขน้ำเขากันเด้อ